สวัสดีครับวันนี้ Peneak_Channel นะครับ มาอยู่กันที่ตลาดนัดโพธารามนะ อยู่ข้างโรงพักโพธารามเลยนะ นี่ผมตามร้านเด็ดมาเลยบอกเลยร้านนี้สุดยอดนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มี ทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลยในสายป่านะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูนะว่า เขาทำอะไรอยู่ด้านหลังผมนะพาเพื่อนรับชมนะเพื่อนๆตามผมมาดูได้เลยนะร้านนี้บอกเลยว่าทีเด็ดและอร่อยแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวตามผมไปรับชมกันเลยนะครับผมจะพาเพื่อนไปรับชมด้านหลังผมเลยนะครับ นี่ คนสั่งคิวไว้เต็มเลยนะครับ รับชมกันเลยนะครับไป สวัสดีครับ สวัสดีครับวันผมอนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมอยู่กับคุณพี่อะไรครับ
คุณพี่ คนนี้เจ้าของค่ะคุณพี่สุวรรณาค่ะ
คุณพี่สุวรรณาแล้วคนนี้ล่ะครับ ต้องเอาชื่อสองชื่อเลย
อ๋
<laughs> ได้เรียกถูก
อมือเป็นมือขวาค่ะ
อะไรครับมือกว่าเนี่ย
ชื่อจุ๋มค่ะชื่อจุ๋ม
พี่จุ๋ม
จ้ะ
มือกว่าแซวไม่ธรรมดาแล้วนี่ <laughs> ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัด อำเภอโพธารามนะอยู่ข้างโรงพักโพธารามนะตลาดนัดที่เป็นคลองถมไหมเป็นตลาดนัดคลองถมเนาะ
ค่ะ
ที่ผมมานะ วันนี้ผมพาเพื่อนๆตามมาเลยนะตามร้านนี้มาเลยนะครับได้ข่าวว่าร้านนี้ขายดีมากเลยผมพาเพื่อนมารับชมกันนะนี่ครับเพื่อนๆดูเพื่อนๆดู นี่ เขาเรียกว่าสายป่านะครับสายป่าต้องมานะอัน
ปลากายนะคะ
นี้จะมีเมนูเป็นแกงป่านะครับหลายเมนูเลยนะครับ อันนี้ที่เอาเทไปนี่อะไรเอ่ย
หมูป่าแท้จ้ะ
หมูป่าแท้ด้วย มีหมูป่าแท้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ที่นี่อะไรครับ อันนี้อะไร
นี่ปลาคังค่ะ
ต้มยำอะไรนะแกงป่าปลาคัง
ปลาคังค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้นะครับกระทะนี้
ไก่จ้ะ
ไก่บ้าน
ไก่เนื้อจ้ะลูกค้ารอ
ไก่เนื้อ อ๋อจะมีไก่เนื้อไก่บ้านด้วยนะอ๋อมีให้ลูกค้าให้เลือกสองอย่าง แล้วก็อันนี้อะไรครับเนี่ย
ปลาไก่
ปลากายโอ้มีแกงป่าปลากายด้วยนะผมเพิ่งจะเคยเห็นนี่นะตอนมาผมได้กินแต่แกงป่าปลาแกงป่าไก่ฮะแกงป่าหมู นี่แกงป่าปลากาย แล้วผมเห็นป้ายเมื่อกี้นะอะไรนะแกงป่าอะไรนะเนื้ออะไรนะ
จระเข้
จระเข้โอ้
เก้งกวาง
แล้ววันนี้มีไหม
จ้ะ
โอ้โหวันนี้แกงป่าเนื้อจระเข้ก็มี <laughs> โอ้โหร้านนี้แล้วในนี้อะไรครับนี่อะไรเรียกอะไรครับ
นี่หัวพุงปลาช่อนค่ะ
อ๋อคือแกงป่าหัวพุงปลาช่อนอ๋อ
ใช่
มีราคาอะไรยังไงบ้างอะครับ
อ๋อแล้วแต่เนื้อสัตว์ค่ะสตาร์ทตั้งแต่50 บาทขึ้นไปค่ะ
อ๋อแล้วแต่เนื้อสัตว์ก็คือเริ่มแต่50 บาทขึ้นไป
ใช่ค่ะ
เราเลือกเนื้อก่อนว่าเราจะกินเนื้ออะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแกงป่าเนื้อวัวมีไหมที่นี่
ปลาคังแยกค่ะ
อะไรนะคะ
แกงป่าเนื้อวัวมีไหม
มีค่ะ
อ๋อมีด้วยนะครับ นี่แกงป่าเนื้อวัวก็มีพูดง่ายๆก็มีใส่เนื้อเลย
กล่องถุงหนึ่งที่สั่งไว้
นี่เดี๋ยวผมอ่าน
ได้เลยครับมา
ให้ฟังนะนี่ดูนี่นะ
อันนี้ปลากายผัดกา
อันนี้แกงป่าไก่บ้านนะ แล้วก็อันนี้อะไรอะเนื้ออันนี้เนื้อนี่เนื้อนะก็จะเขียนไว้ที่ถุงเลย แล้วก็อันนี้
มีแท้กับไม่แท้จ้ะ
หมูค่ะ
อะไรหมูธรรมดา หมูโอ้ลายมือสุดยอด <laughs> อันนี้ช่อนก็คือปลาแกงป่าปลาช่อนนะ อันนี้แกงป่าปลาช่อน แล้วก็ปลาดุก อ๋อมีปลาดุกด้วยนะ แล้วก็มีหมูป่า แล้วก็อันนี้หมูอะไร
หมูป่าธรรมดาหมูป่าแท้
หมูป่าแท้มีหมูป่าธรรมดา แล้วก็มีกบ แล้วก็อันนี้ อะไรอ่ะ
เก้ค่ะ
เก้ง
เก้
แล้วก็จระเข้นี่ <laughs> โอ้โหจระเข้เกิดมาไม่เคยกิน <laughs> บอกเลยแล้วผมก็ไม่กินด้วย <laughs> ไม่ใช่ว่าจะชิมนะไม่ชิมไม่ชิมไม่ชิมนะไม่ชิม ลองเลี่ยงน้องขอเลี่ยงอันนี้ แต่โหย ยืนตรงนี้แล้วบอกเลยน้ำลายแตกนะโอ้โหน้ำลายแตกเลยร้านนี้ นี่อันนั้นปลากายโอ้โหดูปลาดูสีเนื้อปลากายนะ
กายจ้ะ
นี่โอ้โห อย่างปลากายนี่กระทะเท่าไหร่ครับ
60 บาท
60 บาท
อันนี้กระทะพิเศษ60 บาท
มี50กับ60
อ๋อมี50 60ถ้าคือสั่งพิเศษ60
ค่ะกระทะธรรมดาแบบเนี้ยจะ50
อ๋อมีขนาดเล็กถ้าคือขนาดเล็กเนี่ย50ขนาดใหญ่60
อ่า
70 80แล้วแต่ลูกค้าสั่งจะเนื้ออะไรใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่โอ้ย
ปลาคังแยกค่ะ
สุดยอดเลยจริงๆแล้วแบบยืนตรงนี้นะบอกเลยหอมเครื่องแกงมากหอมพริกแกงมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนู้นบ้างนะไปดูตรงนี้แม่ค้ากำลังเทนี่ โอ้ยเป็นไงครับ
อันนี้ไก่ลูกค้ารอ
เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะ นี่ ทั้งหมดนะที่ผมนับได้นะทั้งหมด9เตานะ บอกเลยแกงป่า9เตาร้านนี้โอ้โหทั้งหมดนะครับที่วางเรียงอยู่อย่างเงี้ยคือ9เตา9กระทะนะครับก็แม่ค้าก็จะสลับไปสลับไปสลับไปกันมานะครับนี่เลยโห ดูดิดูดิดูดิ โอ้
พี่รออะไรนะ
ปลากาย ปลากายเผ็ดกลาง
โอ้ยดูความน่ากินดิ คุณป้ากินบ่อยปะ
บ่อย
บ่อย
แทบทุกนัด
แทบทุกนัดเลยเหรอป้าไม่เบื่อมั้งเหรอ
ไม่เบื่อชอบ
ไม่เบื่อโอ้ยป้าบอกชอบนะของโปรดเนี่ย
อร่อยอร่อย
เจ้านี้อร่อยเลยนะการันตีเลยนะนี่ผมยังไม่ได้ชิมเลยนะ
เดี๋ยวลองชิมกันนะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะโอ้นี่ดูจะล้นกระทะแล้วนี่ จะล้นกระทะแล้ว
กินแทบทุกนัดอ่ะ
กินแทบทุกนัดเลย อย่างว่านะอาทิตย์หนึ่งมีครั้งเดียวเนาะเราก็ ไม่เบื่อง่ายๆแน่นอนเพราะว่าหนึ่งนัดหนึ่งอาทิตย์มีหนึ่งนัดเดียวนะครับ ไม่เบื่อง่ายๆนะครับ
อาทิตย์ละครั้ง
ก็กินกันหลายเนื้อแล้ว ชิมมาทุกเนื้อแล้วใช่ไหมอะไรที่ชอบที่สุด
ชอบทั้งนั้นละทุกอย่างรสแซ่บดี
ชอบทุกอย่างเลย โอ้โห คือแม่ค้าทำแซ่บดีว่างั้นอ๋อ
รสชาติแซ่บ
นี่ดู เขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแกงนะ
ใช่
นี่
อันนี้ลูกค้าสั่งเผ็ดน้อย
ไม่ อันนี้สั่งเผ็ดน้อย
กลางหน่อย
อ๋อก็คือสามารถสั่งได้ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก อ๋อ เราก็อีกหน่อยก็ต้องตั้งแล้วนะ ประถมมัธยมมหาลัย <laughs> ระดับความเผ็ดนะประถมมัธยมมหาลัยเลยนี่ ขนาดหลังนี่คือมีบริการเตรียมเนื้อไว้เนี่ยก็คือจะมีเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อหมูนะแล้วหลัง คุณแม่ก็จะ เตรียมเครื่องแกงนะแล้วก็เอามา ในคือทั้งหมด9เตาก็สลับไปสลับมาในการทำ โอ้ย ผมอยากจะชิมทุกเนื้อเลย ยกเว้นเนื้อจระเข้อย่างเดียวแหละแล้วก็เนื้อวัวเนื้อวัวผมไม่กินนะครับตอนนั้นผมกินได้หมดเลยเนี่ย
ลงไปยังลงแล้วค่ะ
ลูกค้าแน่นๆเลย ขายดีมาก
ปลาช่อนนะเผ็ดปลาช่อนนะเผ็ดกลาง
ปลากายครับ
ปลากายคนนี้ปลากาย จ้า จ้า เอาอะไรคะ เดี๋ยวมาเอายังไม่เอานะ จ้า จ้า ไก่ 60ค่ะ ไก่เนื้อไก่บ้านจ้ะ ไม่เผ็ดเหรอคะเผ็ดน้อยเนาะ อะไรครับ ครับ ปลา คนแปด นะคะแป๊บนึง
ไหนลูก ไม่ได้ดูร้านแกงป่าเนี่ย
เรามาชมกันต่อนะโอ้โหนี่ คนแน่นเลยอะนี่ผมมาชมกันต่อตอนนี้นะครับทำไม่ทันแล้วนะ9กระทะแล้ว9กระทะ9เตากันเลยนะครับสลับกันทำไม่หยุดเลยนี่ผมไปชมกันพาไปชมเลย ลูกค้าก็ตอนนี้ ต้มไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวเต็มเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับผมไป นู่นปลาดุกไปดูปลาดุกกันปลาดุกนี่ไปดูใกล้ๆนี่ อันนี้แกงป่าปลาดุก อันนี้อะไรครับ
ไก่จ้ะ
ไก่โอ้ย
อันนี้ไก่บ้าน2 ถุงไก่บ้าน
ไก่บ้านยังมีอยู่เหรอ
เหลือไก่บ้าน
โอ้ย
ไก่ของ แท้
เดี๋ยว มีคนจองไหมไก่บ้านอ่ะ
มีจ้ะ
เหรอพอมีเหลือให้ผมสักถุงไหม
ได้แต่แพ็คก่อนเขาไม่เดิน
เดี๋ยวผมจะอุดหนุน เดี๋ยวผมอุดหนุนไม่ใช่ยังไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเอาให้ผมถุงหนึ่งอุดหนุนไปฝากที่บ้านหน่อยนะเห็นแล้วต้องซีดนะครับอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวเราอุดหนุนแม่ค้าร้านนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไปฝากแม่หน่อย โอ้ย แกงป่าไก่บ้าน
บอกได้เลยค่ะจะเอาอะไรบอกได้เลย ปลาดุกจ้ะร้านมีหมูป่าค่ะมีกบมีเนื้อ มีหมู กบปลาหมูป่าแท้ไม่แท้
มีหมูป่าแท้ไม่แท้ด้วยนะครับ อันนี้
อันนี้หมู
หมูโอ้นี่แกงป่าหมูนะ แบบ <laughs> ทำยังไงดีอะอยากกินทุกอย่างเลย <laughs> ทำยังไงดีทำอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องไว้ค่อยมากินใหม่เอาไปกินทีย่างก่อนนะครับโอ้อยากกินทุกอย่างเลยอะ คืออยากประมาณว่า สั่งทุกอย่างมารวมกันที่โต๊ะเดียวกันอะแล้วนั่งชิมทุกอย่างอะโอ้โหอยากแบบนี้เลยอะแต่นี่เป็นตลาดนัดนะไม่มีโต๊ะเรานั่งนะโอ้โห ครับนอกจากที่นี่ขายที่ไหนบ้างครับ
วันเสาร์อยู่หนองโพจ้ะ
ก็คือแกงป่าอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ
แกงป่าอยู่วันเสาร์
จ้ะ
อ๋อหนองโพนะวันเสาร์อยู่หนองโพก็คือแยกไฟแดงหนองโพนะใกล้ๆวัดหนองโพ
จ้ะ จ้ะ
นี่ครับแกงป่านะครับอยู่วันเสาร์ด้วยที่วัดตลาดนัดหนองโพนะครับ แล้วก็ที่นี่วันพฤหัส แล้วนอกจากนั้นน่ะมีไหม
น้องนัทก็เตรียมของเตรียมวัตถุดิบ
อ๋อคือพูดง่ายอาทิตย์หนึ่งขาย2 วัน
2 วันจ้ะ
โอ้โห2 วันก็รวยแล้วนะบอกเลย ผมบอกเลยว่า2 วันนี้แกงป่าก็รวยแล้วนะเพราะว่า วันหนึ่ง อะตีเป็นหม้อๆเราประเมินให้ผมดูหน่อยสิ เป็นกระทะเนี่ย เราประเมินให้ผมดูกระทะประมาณสักเท่าไหร่ นับไม่ถูก แม่ค้าใต้หัวเลยนะครับแม่ค้าใต้หัวไม่ถูกเลย ไม่เคยนับเลยนะครับว่าได้กี่กระทะนะ
อ้าว
แม่ค้าไม่เคยนับกันเลย ไม่มีเวลานับด้วยแม่ค้าบอกโอ้โหขายดีแค่ไหนก็ดูเอาอย่างนั้นนะครับ <laughs> ไม่เคยนับเลยนะครับ ดูดิ
ตัวเองปลาช่อนเราขอเป็นเอาน้ำกับปลาพอเดี๋ยวพักเราไปอุ่นเที่ยงคืนแล้วเราไป โอ้
แม่ลูกค้าสั่งแบบเกรงใจก็คือจะให้แยกจะแยกผักแต่เกรงใจไง
เหมือนเราเหมือนเขาไง
แต่แม่ค้า แม่ค้าใจดี นี่บอกแยกได้ด้วยแม่ค้าบอกได้ไหม แม่ค้าบอกว่า
เกรงใจเหมือนแบบยุ่งยากอ่ะ
ลูกค้าเกรงใจแม่ค้าแต่แม่ค้าบอกว่าสั่งได้นะเพราะว่าแม่ค้าเข้าใจนะลูกค้าบางทีทำงานนะ
น้ำน้อยนะ
นี่ครับดูเอาไงเรียกว่าแกงป่าตามสั่งโอ้โหยังไงสั่งได้ด้วยนะแต่ถ้าอย่าเยอะไม่ได้เดี๋ยวแม่ค้าตบเอานะ <laughs> ล้อกันเล่นล้อกันเล่นนะครับล้อกันเล่น
ไม่มีอารมณ์แม่ค้าอารมณ์ดีตลอด
แม่ค้าอารมณ์ดีตลอดนะยิ้มแย้มตลอดนะร้านนี้ ตอนนี้ยิ้มแย้มตลอดนะครับเพราะว่าไปฟันอาหารเจมาแล้ว10 วันฟันไปเท่าไหร่บอกได้ไหมนี่ โอ้โหผมเห็นแล้วขายโคตรดีแต่ผมเสียดายมากนะวันนั้นผมไปไทยคุณแม่ขายอาหารเจมานะแต่ว่าไม้ผมเสีย เขาว่าเหมือนกับดูการขายไปใบ้ไปเลยอ่ะโอ้โหแบบเสียดายมากครับขายดีมากๆครับงานอาหารเจนะ โอ้ แล้วผมก็เลยต้องตามมาดูแกงป่าที่ว่าเด็ดอีกร้านหนึ่งนะนี่คุณแม่บอกว่าแม่ขายแกงป่าอยู่ตลาดนี้นะแล้วขายดีมากๆนี่เราเลยตามมาดูแล้วนะครับโอ้โห แล้วก็ขายดีจริงๆนะครับแต่เรื่องความอร่อยผมยังไม่การันตีเพราะผมยังไม่ได้ชิมนะเดี๋ยวผมไปชิมที่บ้านแล้วผมบอกนะครับแต่ลูกค้าอร่อยถามลูกค้าว่าอร่อยไหมลูกค้า
อร่อยการันตีได้เลย
การันตีได้เลยเนี่ยเป็นไงครับ
ของเขาแซ่บตลอด
นะลูกค้าบอกแซ่บตลอดนะโอ้ย งั้นผมก็ต้องเชื่อเขาแล้วลูกค้า เอาง่ายๆนะถ้าร้านไหนขายดีแต่ว่าต้องอร่อยใช่ไหม
ใช่
ไม่อร่อยจะขายดีได้ไงนี่
อย่างสดใหม่หมดเนี่ย
ทุกอย่างสดใหม่ด้วย
ใช่ไม่มีการตกค้างจริง
โอ้โหก็คือเขาขายหมดไง
ใช่
เขาของขายหมดทุกวันไงครับขายดีขนาดนี้ไม่หมดได้ไงนี่ จะมีกระทะเล็กกระทะใหญ่นะครับนี่ปลา
ถ้าไม่ทันก็เอาอันเล็กไปก่อนนะ จะรออยู่
อ๋อ นี่ปลากายนี่ปลากาย เนี่ยลูกค้าก็สั่งนะว่าเอาอะไรนะครับถ้าอันไหนที่มีตรงนั้นลูกค้าก็หยิบได้เลยถ้าไม่มีต้องรอแป๊บหนึ่งนะต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะแม่ค้ากำลังทำอยู่ อันนี้คือแยก อ๋อแยกนะนี่ แยกให้นะครับใจดีมากครับ แม่ค้านี่ใจดีมากครับ
ของเราเหรอ ปลาช่อนแยก
ปลาช่อนแยกผักนี่ อันนี้ปลากาย หอมมากเลยยืนตรงเนี้ยผมอยากได้ข้าวสวยร้อนแล้วตักกินตรงนี้เลยอะ <laughs> โอ้โห น่าจะแซ่บน่าดูครับ เดี๋ยวกระทะต่อกระทะกันเลยนะ ยังไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปเดินไปตรงไหนเลยนะครับร้านนี้โอ้โหขายดีมากๆนะครับอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ร้าน แกงป่านะครับ มีป่ามากเลยมีทุกอย่างเลยมีเก้งมีจระเข้โอ้โหแล้วก็มีปลาดุกปลาช่อนนะแล้วก็ หมูไก่ไก่บ้านหมูป่าหมูป่าแท้หมูป่าไม่แท้มีนะโอ้แล้วก็มีพุงปลาช่อนด้วยโอ้กับเมนูแกงป่าร้านนี้บอกเลยว่าทีเด็ดจริงๆและขายดีมากๆ
ได้เลยค่ะ
แกงป่าเนื้อทางนู้นเลยครับทางนู้นเลยครับนี่แกงป่าเนื้อทำเสร็จแล้วนะครับไปรับได้เลย
อะไรคะ อ๋อเผ็ดน้อยนะคะ
ดูครับ เก้าเตาเลยนะ 9กระทะเลยนะครับ มีทั้ง มีอันนี้5นะ อันนี้5นะครับ แล้วก็แถบนู้นอีก4นะครับอีก4นะ นี่ครับ ทั้งหมด9กระทะเลยนะ แกงป่า9กระทะ นี่ครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่กันที่ตลาด โพธารามนะอยู่ข้างโรงพักโพธารามนะวันนี้อยู่กับร้านแกงป่านะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนรับชมแล้วนะครับ ร้านแกงป่าร้านเด็ดนะครับ ร้านเด็ดของโพธารามเลยนะครับ ตลาดนัดวันพฤหัสข้างโรงพักโพธารามนะครับ วันนี้นะครับ Peneak_Channel ขอตัวลานะครับ เพื่อนๆแฟนเพจทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube TikTok แล้วก็เพจ Peneak_Channel ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ Peneak_Channel ได้หาร้านเด็ดๆหาร้านดีๆต่อไปนะครับ ก็วันนี้ Channel ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนฝากร้านแกงป่านะครับ กระทะร้อนนะครับ ของอำเภอโพธารามนะครับ ข้างโรงพักนะครับ ไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถที่มาทานกันได้ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็วันอะไรนะครับ วันเสาร์ วันพฤหัสแล้วก็วันไหนครับที่บอก
วันเสาร์ที่หนองโพ
วันเสาร์ที่หนองโพนะก็มีวันก็คือวันเสาร์ที่หนองโพตลาดแยกไฟแดงวัดหนองโพนะครับ ก็ฝากไว้2ตลาดนัดนี้นะครับ ใครที่อยากจะกินแกงป่ากระทะร้อนเจ้านี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้เป็นแค่ขอตัวลาเพื่อนทุกคนนะครับ ขอบคุณการติดตามขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ Peneak_Channel ในวันนี้ด้วยนะครับ แม่ค้าครับสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอให้ขายดิบขายดีนะครับ
นี่ไก่บ้านนี่ไก่บ้าน
<laughs>